คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้รวย วันนี้รวยเฮงเฮงมันมันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ พญาครุฑนะครับพญาครุฑนะครับงวดนี้ให้มานะครับไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมสามตัวสองชุดนะครับเจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สองตัวนะครับสี่ เจ็ด สี่ แปด แปด หก แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ แปด แปด หก แปด เจ็ดกันนะครับกันสี่ หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับพญาครุฑนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดช่างบิ๊กนะครับแอดช่างบิ๊กนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวนะครับห้า สอง สาม ห้า สอง สี่ ห้า สอง ห้า หก สอง สาม หก สอง สี่ หก สอง ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดช่างบิ๊กนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดแสงเดือนแอดแสงเดือนนะครับสิบหน่วยบนนะครับให้มานะครับให้หลักสี่ให้หลักหกให้หลักเจ็ดให้หลักแปด ให้หลักสี่ให้หลักหกให้หลักเจ็ดให้หลักแปด สี่ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับแอดแสงเดือนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหน่วยบนขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับละอ่อนเหนือ ละอ่อนเหนือนะครับข้อมูลบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับเด่นให้หลักเก้านะครับสามตัวนะครับเก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก สองตัวนะครับเก้า หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า สาม ห้า สาม หก ล่างนะครับเน้นให้หลักแปดนะครับแปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ สาม สี่ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับละอ่อนเหนือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนุ่มตาคีหนุ่มตาคีนะครับงวดนี้นะครับวิ่งบนนะครับให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดชอบเจ็ดงวดนี้จัดกันเลยนะครับไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้านะครับ ชุดรองนะครับเจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด แปด ห้านะครับเบิ้ลนะครับเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนุ่มตาคีนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนูน้อยพรสวรรค์หนูน้อยพรสวรรค์นะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับ วินนะครับ ให้หลักศูนย์หลักสองหลักสามหลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้า เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า สามตัวนะครับ แปด เจ็ดห้า แปด เจ็ดเก้า สองตัวเน้น เจ็ดห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนูน้อยพรสวรรค์นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ มันๆเฮงๆทุกทุกท่าน ทุกทุกคนนะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับ วันนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ